มาแล้วครับเพื่อนๆสมาชิกด่วนกันเลยครับกับ มิตซูบิชิ แลนเซอร์ ex GLS หนึ่งจุดแปด Auto ปี สองพันสิบสอง มือเดียวป้ายแดงที่สุดที่สุดหนึ่งในร้อยสภาพนางฟ้าสุดๆ เดิมๆทั้งคัน เลขไมล์แท้ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโลครับเพื่อนๆ สีบรอนซ์สวยใสแม็กเดิมจากโรงงาน คันนี้เปิดราคาเงินสดเพียง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเบาๆสบายๆ ห้าพัน กว่าบาทครับ รถคันนี้ต้องบอกว่าวัยรุ่นฮิตกันมากครับ ตามหากันพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันแต่งหล่อแต่งสวยเครื่องออกตัวค่อนข้างดีหล่อมากๆครับ คันนี้ห้ามพลาดเลยครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ จากศูนย์รถที่สวยงามแบบนี้คัดสรรให้แล้วนะครับเพื่อนๆ รถจอดอยู่บางบัวทองนะครับ เรามีทีมงานเซลล์ให้คำปรึกษาตลอดทั้งเรื่องของการซื้อสดต่อรองได้ รวมถึงจัดไฟแนนซ์ก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้อีกด้วย ใครอยู่ไกลจัดส่งให้ได้จัดส่งครับ จัดไฟแนนซ์ทุกจังหวัดได้เลย เอาตามเครดิตลูกค้า ส่วนใครเครดิตดีไม่ดีอย่างไรมาคุยกัน แต่ก่อนอื่นต้องรีบจองกันนะครับผม คันนี้สวยนะครับ ใครกลัวไม่ทันจองขั้นต่ำเพียง หนึ่งพัน บาท รอคิวแรก นัดหมายดูรถ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ก็จัดไปนะฮะ จัดผ่านรับรถกันไปเลย ซื้อสดด่วนๆครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สวยเดิมแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว โอ้โห Lancer อี เอ็กซ์ ครับ หนึ่งจุดแปด Auto ปี สองพันสิบสอง สภาพนางฟ้าสุดๆเพื่อนๆนะฮะเพิ่งเข้าช่องเรานะครับ ที่ผ่านมาเราเคยมีสีขาวสองลำ ก็ขายด่วนขายเร็วไปหมดแล้วครับ แต่วันนี้คันนี้พิเศษคือประวัติมือเดียวป้ายแดง คู่มือครบพร้อมโอน ให้อย่างถูกต้องตามกฎหมายครับ รถสวยๆ มา test มาลองกันได้ครับ อยู่บางบัวทองครับ ใครอยู่ใกล้ไกลรีบด่วน ส่วนต่างจังหวัดวิดีโอคอลได้เลย พอมั่นใจแล้วจองมานัดวันมารับรถได้เลยนะครับ สนใจด่วนๆจองด่วนๆ ขอคนพร้อมครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ โอ้โห มาแล้วครับ มิตซูบิชิแลนเซอร์หายากครับ